พบกับน้ำฝนอีกแล้วนะคะ มาดูน้องเศรษฐีกับนำโชคค่ะ เขามองอะไรกันนะคะ ข้างบน เห็นจ้องตั้งนาน ก็เลยเงยดู เงยดูสิ นั่นไง นั่นไงคะ เห็นน้องจิ้งจก จ้องใหญ่เลย เห็นจ้องตั้งนาน ฝนก็คิดว่าเขาทำอะไร ฝนไม่ได้จับกล้องถ่ายดู อะไรล่ะลูก เอ้าดู อืม เขาอยู่ของเขาลูก ใช่ เขาอยู่ของเขา หนูเอาเขาไม่ได้หรอก ใช่ อันนี้ก็ประมาณจะห้าโมงครึ่งแล้วนะคะทุกคน น้องไม่ไปเล่น ดู อยากได้ดู ไหนล่ะ จิ้งจกลูก เขาอยู่สูง ปล่อยเขาไปนะคะ อย่าทำร้ายเขานะคะลูก ดู จะดีอย่าทำร้ายเขาเลยคะ นะ อย่าทำร้ายเขาเลยนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ รักกันใช่ไหม <laughs> ดูค่ะ จ้องใหญ่เลย ดูใหญ่เลย ดูใหญ่เลย ดู ดู กรีดการ์ด กรีดการ์ดเลย ดู ดู <laughs> ดูมองใหญ่เลย น่ารักมาก ใช่ไหมคะ อืม เดี๋ยวก็ตกลงนั่นน่ะ อืม แล้วทำไงล่ะคะ อืม อืม อย่าไปแกล้งน้องเขานะ โอเคไหม ดู ดู ดูตั้งใจมาก เอาทองแท้มาสมทบแล้วค่ะทุกคน มาจะมาสมทบแล้ว ทองแท้จะมาสมทบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาไปแล้วลูก ปล่อยเขาไปนะคะ เขาไปแล้วไปแล้วค่ะลูกทุกคน โน่นเดินไปสูง <laughs> ใหญ่ ครับผม ว่าไงครับลูก ว่าไงครับ ว่าไงครับ มาสมทบแล้วเหรอครับ ลงมาได้แล้วครับ ลงมาได้แล้วค่ะลูก เธอลงมาได้แล้วค่ะ เอ้ยดู ว่าไงอาทองแท้ทองแท้กระโดดปึ๊บ ลงได้แล้วค่ะ คุณหนู คุณหนูค่ะ คุณหนูค่ะ เด็กเขาเล่นฟุตบอลกันนะคะทุกคน ก็เลยเสียงดังนิดนึง โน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 เออเขาเล่นอะไรนะ แบดเนาะเขาเล่นแบดตีแบด ดู ยังไม่ยอมลดละนะคะทุกคนดู ตั้งใจเหลือเกินนะน้ำโชค มันจะมองอะไรนักหนาเหรอลูก ฮะ มองอะไรนักหนาคะท่านช่วย